หลายคนคอมเมนต์มาถามนะคะว่าคุณหนิงเพาะฟักแม้วยังไงใช้เมล็ดพันธุ์มีเมล็ดพันธุ์ไหมอะไรยังไงนะคะคุณหนิงก็ปีที่แล้วนะคะเป็นปีแรกที่คุณหนิงปลูกฟักแม้วนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะเพื่อนที่น่ารักจากทางตอนใต้เยอรมันที่คุณหนิงบอกนะคะเพื่อนเขาส่งพันธุ์นะคะก็คือส่งฟักแม้วนี่แหละมาให้ห้าผลห้าลูกนะคะทุกคนคุณหนิงก็เลยเก็บพันธุ์นั้นไว้นะคะปลูกแต่ลงปลูกในสวนนี่ที่เห็นนะคะก็คือปลูกแค่สองต้นเองนะคะคลิปนี้คุณหนิงจะพามาดูนะคะวิธีการเพาะฟักแม้วปลูกเพาะยังไงใช้อะไรเพาะนะคะมาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยค่ะทุกคนไปกันเลย
T Ning in Germany สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนี่คือโต๊ะมุมทำงานเพาะผักของครูหนิงนะคะซึ่งรายล้อมไปด้วยพืชผักนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเพาะฟักแม้วนะคะหลายคนถามว่าคุณหนิงมีเมล็ดพันธุ์ไหมนะคะซึ่งเพื่อนที่อยู่ทางตอนใต้นะคะติดตามครูหนิงมาตั้งแต่ใน YouTube นะคะเพื่อนเขาก็น่ารักก็เลยส่งพันธุ์ฟักแม้วมาให้คุณหนิงก็คือส่งเป็นลูกมานะคะคุณหนิงก็เลยเออจะเพาะยังไงตอนแรกก็แกะเอาเมล็ดข้างในนะคะทุกคนแกะเอาเมล็ดข้างในแล้วก็เอาออกมานึกว่าใช้เมล็ดนะคะเอาไปเอามาก็เหลือไว้สามผลนะคะทุกคนสามผลก็เลยเออเอาเอาไปทิ้งไว้ทิ้งไว้ในห้องเก็บพืชผักนะคะเขาก็งอกขึ้นมาเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะงอกเป็นกิ่งเป็นลำต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นคุณหนิงก็เลยเอาเนี่ยแหละค่ะเอาทั้งผลทั้งลูกมันนี่แหละนะคะใส่กระถางแล้วก็ใส่ดินใส่ดินรองในกระถางนะคะแล้วก็ใส่นอนลงไปจะตั้งก็ได้นะคะจะแนวตั้งก็ได้ถ้าเป็นอันนี้ยังไม่ได้เอาลงกระถางนะทุกคนแต่มันก็ยังยังไม่ตายนะเนี่ยแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราใส่ดินลงไปแล้วก็อยู่ในกระถางรดน้ำนะคะเขาจะผลิใบออกมาเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เพาะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนั่นก็คือต้นพันธุ์ที่เราจะเอาไปปลูกในสวนเนาะคือเมล็ดพันธุ์ <laughs> เรียกว่าผลที่แก่ๆนะคะเก็บไว้เพราะว่าบางผลมันก็ไม่งอกนะทุกคนบางผลที่เราเก็บไว้มันก็ไม่ได้งอกขึ้นมาแบบนี้นะคะก็ถ้าเขางอกขึ้นมาแบบต้นแบบนี้นะคะก็สามารถเอานำมาเพาะได้นะทุกคนก็ใส่ดินลงไปแล้วนะคะคุณเก็บไว้แบบนี้แหละเมื่อปีที่แล้วเก็บไว้ได้เยอะอยู่นะคะแล้วก็ได้พันเยอะเลยปีที่แล้วปลูกแค่สองต้นเองได้ตั้งหกสิบเจ็ดสิบลูกเนี่ยทุกคนมาดูปีนี้ <laughs> มีอยู่สิบต้นพันพันพันนี่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะจะนอนก็ได้ในแนวนอนเนาะใส่ดิน ถมลงไป ไม่ต้องให้ลูกเอ่อมันมิดก็ได้ค่ะ ให้เห็นเขียวๆตรงหลังๆเขานี่ นี่นะ ให้นอนแบบนี้ แต่ว่าตรงตรงเอ่อลำต้นนะคะ แล้วก็ตูดเขานี่ ให้แบบเขาได้เกิดราก มันจะได้แบบเกิดรากเกิดลำต้น ตรงเนี้ยเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปเราก็รดน้ำนะคะ ช่วงนี้ที่เพาะถ้าเป็นอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ ช่วงที่เพาะนะคะ ก็รดให้พอประมาณนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ใต้หลังคา มีแสงแดดส่อง เขาก็จะยิ่ง ผลิใบเกิดลำต้นขึ้นมาเลื้อย ตอนนี้เลื้อยไปจะเลื้อยมันจะเลื้อย เขาจะเลื้อยให้สุดๆเลยทุกคน แล้วเขาจะ เกิดดอกออกผลขึ้นมานะทุกคนก็พอผลิดอกเท่านั้นแหละ เราก็ค่อยรดน้ำให้เยอะหน่อย จะได้ไปบำรุงดอกบำรุงผล <laughs> เสียงรถไอติม โมเมนต์ <laughs> รถเอ่อ เก็บของเก่า รถ ใคร <coughs> อยากเอาของเก่า รถ เก็บของเก่า ใครอยากเอาของเก่าทิ้งนะคะ เขาก็มาเอา นี่พอจมๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหม อ่า เราก็รดน้ำได้ รดน้ำลงไปแบบนี้ บรึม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  นี่ขนาดตรงนี้ยังงอกขึ้นมาเลย ขนาดยังไม่ได้ยังไม่ได้ เพาะนะเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเอาไปลงดินเลยก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าอากาศร้อนแล้วตอนนี้ที่นี่นะคะ กลางวันก็ ยี่สิบสี่ องศาแล้ว คุณหญิงจะเอาไปลงดินแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพันธุ์ที่มันเลื้อยขึ้นมางามๆ พืชผักที่เพาะพริกมะเขือเปราะเต็มเลยทุกคน ชอบหมวกไหม ที่จริงอะซื้อมาจะไปเที่ยวทะเลนะ ไม่ได้ใส่ไปเที่ยวทะเลเลยค่ะงอกแล้ว ใส่มาจะสิบปีแล้วหมวกใบนี้ จะทำสวนนี่แหละค่ะ ดูพริกที่เพาะไว้ นี่แทนแทนแทนเห็นไหม ต้นที่เพาะเนี่ยค่ะคุณก็รดน้ำ รดน้ำ เอ่อ แค่แบบพอชุ่มๆนะคะ ก็คือไม่ได้รดมาก ถ้าดินเขาชุ่มอยู่เราก็ไม่ต้องรดเยอะ นี่เห็นไหม แตกเป็นใบแล้วเลื้อยเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเห็นไหม เขาจะค่อยๆยึดยึดยึด ดูไอ้ต้นนี้ โอ้โห ดู โอ้ต้นที่สอง เนี่ยเขากำลังเลื้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะทำ ทำที่ให้เขาก่อนนะคะ ให้ที่เขาเลื้อยดีๆเนาะ ปีนี้จะทำแบบให้เลื้อยสวยๆ นี่ อยู่ในบ้านก็มีอีกนะ อยู่ในบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาออกมานอกบ้านหมดเลย เนี่ยเขาผลิใบเขาก็ได้รับแสง ดูจะเป็นดอกแล้วไหมเนี่ย ทุกคนนี่แหละค่ะ เห็นไหม โตงามไหม ค่ะวิธีการเพาะฟักแม้วง่ายๆ ปีนี้ก็มาดูผลผลิตกันนะว่าคุณหนิงจะได้ฟักแม้วเยอะไหมนะคะ มีตั้งหลายต้นพันธุ์ปีที่แล้วปลูกแค่สองต้นนะ ได้เกือบเจ็ดสิบผลนะคะ ทุกคนป๊าดปีนี้เยอะมากเลย ถ้าจะได้เยอะเลยนะทุกคน เอาไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมานะ เดี๋ยวเอาไว้ลงดินทำแปลงยังไงนะคะ ก็จะพาไปดูตอนใส่แปลงใส่ปุ๋ยคุณหนิงก็ใช้แค่ปุ๋ยหมักแค่นั้นเองนะคะ หมักไว้ตรงหลังบ้านตรงนู้นเนาะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอให้ฟักแม้วของทุกคนงามๆเหมือนกับ คนปลูก <laughs> มันคุณหนิงได้จ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า